เออไอพวกแบบไอที่เป็นซองอ่ะอาหารเสริมที่เป็นซองๆอ่ะ
ส่งเข้าไปละ ชงชง
แล้วอันเนี้ยปากขวดมันไม่ต้องหักอะไรเลยครับมันใส่ลงไปได้หมดเลย วิตามงวิตามินอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเอามาเสิร์ฟพี่พีเหรอคะเนี่ย
ปกติถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นขวดฝาปกติอ่ะมันต้องหักครึ่งเม็ดแล้วใส่เข้าไป อันนี้โยนเข้าไปทั้งเม็ด
ใช่
จริง
แล้วลื่นคอจริงทุกคนน้ำแร่ด่างทุกคนลองกดไซส์เจ็ดร้อยห้าสิบไปกินก็ได้ค่ะกดใหญ่
คิมิโนโตะจะจาดาดา
จะหยุดร้องเพลงนี้ยัง
ดา
ตั้งแต่
ดาดา ดา ดา อืมเป็นไงจ๊ะ
มันพอได้ไหมคะ
ๆดี
เอานี่ไหมจ๊ะอันนี้คนในด้อมเป็นคนช่วยกันจ่ายตังมาแล้วคิวไปซื้อมาให้นะจ๊ะ
ขอบคุณครับแล้ววันนี้มีงานที่โรงพยาบาล
จริง
ในด้อมก็ไปเอาขนมมา
แล้วหนูกลัวโดนด่าเพราะคนโอนเงินมาให้หนูหนูไม่ได้ส่งบัญชีให้แต่เขามีเลขบัญชีหนูกันหนูแบบรีบไปลบข้อความในด้อมเลย
เออใช่ใช่ เออเออ
โอเคทุกคนรีบจ่ายเงินเลยนะ
เหลือกี่นาที ว้ายเหลือนาทีสุดท้ายแล้ว
ในบ้าน
ทุกคนรีบจ่ายเงิน
ผม
เออลองลองไปในตู้
หาอีกถึงจะให้ตัวนี้หรอ
อ๋อ เอาของเด็กน้อยให้
อะไรนะ
ดันอีก
อ๋อโอเค
เออเออ
ปัดปัดให้หนูปัดให้หน่อย
นี่อันนี้ขึ้นมาแล้วอันนี้
พรุ่งนี้เอากับคุณผู้ชายก็ได้อืม
แต่มันขึ้นนะเนี่ย
จ้ะ
เขาบอกขออีกเจ็ดคือแบบหา ไม่ไหว
เพราะว่าเดี๋ยวต้องให้นั่น
พี่ต้องปล่อยตัวนี้เหรอ
เจ็ด ต้องปล่อยต้องใช่ต้องปล่อยตัวนี้แล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยต่อ
เจ็ดโคเจ็ดบ้านเหรอ ขออีกเจ็ดบ้านได้ไหม
เออ
หนูขออีกเจ็ดบ้านได้ไหม
ขออีกเจ็ดบ้านดีกว่า
ใครมีของในตะกร้า
ตอนนี้สาม
ช่วย
ขาดอีกเจ็ดบ้านขออีกเจ็ดบ้าน
เจ็ดบ้านหรือเจ็ดเจ็ด
ใครมีของในตะกร้าช่วยกดจ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
ไม่ได้แล้ว เอานี้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันไอ้นี้ไป
จริงๆเป็ดกลายเป็นเพื่อนซีกันไปแล้ว
เป็ดเก่งจังนั่งทำงานด้วย
อ่ะทุกคนขออีกเจ็ดบ้านเดี๋ยวเปิดอันนี้ให้เลยทุกคนกดตะกร้าเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้นะคะลองไปกินดูจะได้ไซส์ใหญ่ หนึ่งจุดห้า ลิตรหกขวดค่ะ
มันบังขา
พี่พีทปิดปากเป็ดตะกี้คืออะไรคะ เป็ดลูกพี่พีทเรียกมันดิ
ดีนอนสบายชอบชอบ
เรียกมันเรียกมันเรียกมันอีก
ไม่รู้ว่าแมวทุกตัวเป็นเหมือนกันไหมแต่ว่าชอบที่แมวมันนอนแล้วมันเก็บขาดี
มันสบายมันปลอดภัย
ใช่
ถ้ามันเก็บขาแสดงว่ามันรู้สึกมันปลอดภัยแล้วมันสบาย
ถ้ามันอยู่กับเขาปลอดภัยอยู่ด้วยกันมาตลอดเลย
เรียกชื่อมันเร็วเรียกชื่อมัน
ที่คอนโด
ตะกร้าหนึ่งกับตะกร้าสองแบบไหนได้น้ำเยอะกว่ากันคะ
อืม อืม ตะกร้าหนึ่งคือไซส์ไหนครับ
มันได้เท่ากันค่ะตะกร้าหนึ่งคือไซส์นี้ค่ะพี่พีท
อ๋อใช่มันได้เท่ากันคือสิบห้าลิตรถ้าสมมติว่าซื้อกดกดแบบตะกร้าขวดหนึ่งลิตรจะได้สิบห้าขวดแต่ถ้ากดแบบ ศูนย์จุดห้า ก็จะได้สามสิบขวดครับ
ใช่แต่สุดสุดท้ายแล้วมันเท่ากันน้ำเท่ากัน
น้ำมันเท่ากันปริมาณมันเท่ากันขึ้นอยู่กับว่าเรากินแบบไหนดีกว่า
แต่ อืม
แบบชอบเปิดครั้งเดียวกินให้หมดหรือว่าชอบเปิดขวดใหญ่ๆแล้วถือไปถือมาอะไรอย่างเงี้ย
เอออุ้ยพูดดี เพราะว่าอย่างอันนี้มันไม่หมดอยู่แล้วกรอกครั้งหนึ่งอะจุกนะคะ
ใช่ แต่จริงๆอ่ะตอนเช้าก่อนออกจากบ้านจะกินขวดนี้ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยจะกิน
ค่ะ
ขวดนี้ แล้วตอนเช้ามันก็จะเหลือหน่อยนึงเอาไว้กินยาตอนเช้า
อ่าพี่พี่กินอะไรตอนเช้าคะ
กินวิตามินซีเม็ดฟูไงแบบที่บอกแล้ว
อ่า
เดี๋ยว
ไหนบัตรดิ
จริง
บัตรดิคิว
เขาบอกกบคือ Scout Panda เวอร์ชันคน
อ่ะมาได้แล้ว
เลิศต้องแจกแล้วค่ะ
ขออนุญาตให้
เกินเจ็ดบ้านขออนุญาตให้เลย
ใช่เพราะว่ามันมาหลายบ้าน
มาทุกคน แต่ว่าเราต้องสร้างตะกร้าอ๋อก็
ใช่ก็ตะกร้าเดียวเดียวกัน
ก็ตะกร้าอันเดิมแปดสิบแปดบาทแต่อันนี้ทุกคนสามารถมีสิทธิ์กด
ใช่
ทุกคนเฝ้าเร็งตะกร้าแปดสิบแปดบาทไว้ให้ดีนะคะตะกร้าที่สี่ใครที่มียอดซื้อไอแลนด์เปิดแล้วเหรอเปิดแล้วค่ะ
ๆเอ้า
อย่าพูดไม่จบเลยเขานึก
อันนี้อันนี้สองพันประมาณสองพันเลยนะคน
ใช่
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
มาดูกันว่าใจซื้อไหม
แป๊บครู่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวขอเช็คนะคะว่ายอดคนซื้อได้ซื้อน้ำไอซ์แลนด์หรือเปล่าไม่ว่าจะตะกร้าไหนก็ตามนะคะ คนนี้คือคนที่จะได้พวงกุญแจ Powerpuff Girl X Cry Baby นะคะ
อ้าวมันยังเกินมา ดู
นี่ไงลูกค้าไม่ยอมมาซื้อกับเราเพราะเราได้ราคาดี
ก็เอ็นดูอ่ะ
พี่ฉันสูงมัน
เราชอบเราชอบอยู่กับเขามัน
ไม่ทัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราให้อีกทุกคนกดจ่ายเลยค่ะใครที่อยู่ในตะกร้า
อยากรู้ว่าคนที่เขาได้ไปเนี่ยเขาซื้อเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดู
เออเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใครที่กดได้นะคะรบกวนทักแชทก็ได้จะได้เจอเร็วขึ้น
ทักเลย ทักแชทที่ไอไอแลนด์ได้เลยนะคะไม่ใช่แชทพี่บุ๋มนะคะ
ฮะ
แคปคำสั่งซื้อมาให้
ตอนเช้าต้องกินน้ำมะนาว
ไม่ทันไหม
ไม่ทันเต็มเลย
เดี๋ยวให้อีกเดี๋ยวให้อีก เดี๋ยวขอเช็คหลังบ้านอ่ะทุกคนตะกร้าหนึ่งจะเป็นหนึ่งลิตรนะคะแบบนี้ได้สิบห้าขวดถ้าวันนี้ซื้อกดสามลังเราจะได้ไปอีกหนึ่งลังนะคะได้ไปอีกหนึ่งลังก็คือจะได้ไซส์นี้คือ ศูนย์จุดห้า ลิตรอีกหนึ่งลังซึ่งอันเนี้ยสามสิบขวดนะคะคุ้มสุดก็คือสามลังเนี่ยปกติปกติ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะแต่วันนี้เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทลดไปสามร้อยแล้วไม่พอยังได้อันนี้ไปอีกหนึ่งลังคือซื้อสามลังได้สี่ลังซึ่งหนึ่งลังเนี่ยมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทคือวันนี้เหมือนแบบประหยัดไป หนึ่งพันแปดร้อย อะคุณได้ หนึ่งพันแปดร้อย ไปกินแบบอีกหนึ่งลังเลยอะนึกออกปะแต่ต้องกดไซส์นี้นะคะไซส์หนึ่งลิตรนะคะสามลัง ไม่งงนะทุกคนถ้าใครที่เข้ามาใหม่อันนี้เป็นน้ำแร่ด่างนะคะเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะปกติน้ำแร่ที่พี่พีชบอกคือน้ำแร่คือน้ำแร่น้ำด่างคือน้ำด่างแต่น้ำแร่ที่เป็นด่างมีเจ้าเดียวในประเทศไทยและเขานำเข้ามาในแบรนด์ของไอซ์แลนด์นะคะคือมาจากเทือกเขาไอซ์แลนด์เลยใช่ไหมพี่พีช
ใช่ประเทศครับ
ประเทศไอร์แลนด์เลยไอร์แลนด์เลย
ไม่ได้ใส่แหวนพี่พีงอนไหม
ไปถอดแล้วข้างบนครับ
กดเลย และรอบนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่แบรนด์ไอร์แลนด์เนี่ย
ไปไหนอะ
ใส่มาไงมันต้องอยู่เซฟ
เขา collab กับพี่พีทพี่บุ๋มเนาะ
หนูไม่อยู่บ้านไปไปเบาๆนิดทำ
รอบก่อนเนี่ยเราชน final มิสแกรนด์นะคะแล้วก็ชนกับบอลสักอย่างคนดูอาจจะไม่เยอะเท่านี้วันนี้เนี่ยโปรดีมากนะคะปกติเขาไม่จัดโปรเลยอย่าง
ทำรายการอาหาร
หกจุดหก ที่ผ่านมา
เขาหัวใจแข่งกับกบ
หกจุดหก ที่ผ่านมาเขาก็ไม่ร่วมโปรนะทุกคน
ที่ถุง
เขารอมาวันนี้เลยไลฟ์พี่บุ๋มพี่พีทนะคะลองซื้อไปดูค่ะ
คนที่กดไม่ใช่ลูกค้าที่ซื้อ
ยกเลิกได้เลยค่ะยกเลิกได้เลยค่ะ
ยกเลิกเลยค่ะ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้กดจ่ายเงินก็
ทุกคนเตรียมตัวนะ
คน
เลยยกเลิกไม่ได้
คนที่
อุ้ยเสียดายเห็นไหมกดได้แล้วไม่กดจ่ายตังค์ด้วยซ้ำ
เออ เขาอยู่ค้างอยู่ตะกร้าใช่ไหม
ใช่
โอเคไม่จ่ายเงิน
น้ำมาจากไอซ์แลนด์นะครับ ดูเป็ดดิ ห่อตัวแล้ว
ตอนที่จ่ายเงินแสดงว่าอุ่นแล้ว
หนูเห็นใจไม่ถึงร้านด้วยซ้ำนึกออกมาหนูเลยนั่งกด
หนูกดไม่ได้หนูอยู่มาเลเซียสั่งบ้านเขียวได้ไหม
อย่าพูดอย่างนี้
ไม่ได้เหรอ
จะบอกว่า
มันเขียน
น้ำเนี้ยครับ
หลังคาเขียว
ปกติอ่ะ ขวดละหกสิบบาทเนาะแต่ว่าในไลฟ์เนี่ยพอหารเฉลี่ยมา
เท่าไหร่คะพี่พี
มันตกขวดละสี่สิบครับ ประมาณสี่สิบสองบาท
โอ้
ก็ถ้าใครทานอยู่แล้วเนาะหรือใครชอบเหมือนกับทานน้ำนำเข้าอ่ะที่เป็นน้ำแร่
นี่มันอ้อนไปปะ
วันนี้ราคาดีสุดคือคือตัวเนี้ย อย่างที่บอกครับแพงกว่าน้ำแร่ import ทุกยี่ห้อเลย ยี่ห้อดังๆอันไหนอันเนี้ยแพงสุด
กดใหม่คุณคิว ให้กดใหม่
เดี๋ยวเตรียมกดใหม่นะคะ
โอเค
เตรียมตัวเตรียมตัว
โชว์เปิดได้ไหมคุณแม่อยากรู้ว่าได้สีอะไร
ถ้าคุณคิวพร้อมแล้วให้สัญญาณ เร็ว
ได้ดิทำไมจะไม่ได้อ่ะ เอ้าไปเลยถ้าได้ซีเข็ดขึ้นมานะ
มา ทุกคน เอาเฉพาะคนที่จ่ายเงินนะคะตะกร้าใดก็ได้หนึ่งสองสามเนาะทุกคนมาเริ่มค่ะ ใครที่ไม่ได้จ่ายเงินไม่ต้องซื้อนะเพราะยังไงเราก็ยกเลิกหลังบ้านอยู่ดีนะจ๊ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะทุกคนมาเร็วพี่ผมกดแข่งเหรออ๋อตกใจ
เป็ด เป็ดประมาณเจ็ดขวบครับ
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวขอให้เช็คเหมือนเดิมนะคะ เป็ดอยู่เป็นมากเลยอ่ะ
นี่ไงร้านใจแล้ว ฉันกดแข่งกับคนในไลฟ์
จริงปะเนี่ย
อืม
เป็ดโอ้โหเอาใหญ่เลยเขาบอก
เป็ดลูก เป็ด
มีใครอยากเกิดเป็นเป็ดไหมคะ
เป็ด
ได้นอนตรงนั้นเลยนะ
พี่เป็ดขา
แล้วคือตอนนี้เหมือนทุกคนนั่งคอใจกันแล้วอะคือไม่ขาย
พี่พีนั่งคอทำไมอ่ะ
ก็เห็นหนูกดอ่ะ อุ้ยเขาได้อะไรไม่รู้
ไม่มันกดเลยแล้วมันก็บอกว่าเราทำกดไปเท่าไหร่แค่นั้นเอง
กดไปร้อยสามสิบเอ็ดหัวใจครับ
ทุกคนอันนี้นะคะใครที่กดระ
โอเค
ได้
ย้อนมาได้เลยนะ
อ่าชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อคุณ คันคันหนึ่งนิด
คนึงนิด
คุณคนึงนิดรายงานตัวค่ะกดอะไรไปคะกดตะกร้าไหนไปคะ
ซื้ออะไรไปคะ
สักครู่นะคะ
คุณคนึงนิดได้
กดหนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งจุดห้าลิตร
อ๋อเจ็ดร้อย
อ่า
ก็เจ็ดร้อยห้าสิบวาย
บาท
ปังมากเห็นไหมล่ะนี่แหละนี่แหละ
ซื้ออะไรไปนะหนึ่งจุดห้าไซส์ใหญ่
ซื้อ ตะกร้าเจ็ดร้อย
ไม่ให้
เราเปิดต่อเลยไหมเราเปิดต่อเลยไหม
เอาไอ้สามสามแล้วที่เราที่เรา
มีคิมมอน
ต่อไปขอคู่แข่งน้อยหน่อยค่ะก็คือ
ค้าง
นี่ไงแซดขับไง
เออแฟนคลับอะเขายังเราไม่ได้ปล่อยเขาคนที่กดสามอ่ะพี่พีบอกโปรอีกทีนึงบอกว่าไอ้สามเนี่ย
ก็ เดี๋ยวนะแซดขับเนี่ยก็คือคนที่กดหนึ่งลิตรสามลังเนาะที่เป็นโปรแรกสุด
ทีมที่
I
ที่กดหนึ่งลิตรสามลังแล้วได้ ศูนย์จุดห้า อีกหนึ่งลัง
เออ
ต้องเลือกอะ
อืม
พี่โอเห็นข้างหลังใช่ไหมว่าเขาได้
เดี๋ยวจะเปิดอันนี้ให้นะแปดสิบแปดบาทเหมือนกันครับ
ระวัง
ไอ้แซดคลับนี่มันคือ Cry Baby
อยากกิน
หนูว่าตอนนี้
ที่เป็นเหมือนไดโอรามานะครับแบบนี้
เอาเอามาแจกอีกเลย
จ่ายอีกได้แต่ขอขยายก่อนเอาคน
เห็นไหมเอ่ย
ได้
ทุกคน
ที่เขา
เนาะ
ซื้อไปก่อนให้เขาก่อน
เพราะว่าอย่างที่บอกไม่น่าจะ เพราะอันเนี้ยคนมัน ว่าหมูมันไม่มีอะไรกับตรงนี้
กบมาแข่งกัน
หัวหน้าจะได้แบบใส่ เดี๋ยวมันยอดไม่ขึ้นมันดัน
หนึ่งนาทีเอาไหม
แล้วโปรมันไม่ขึ้นก็รอดได้ไง
ว่าเรากดได้กี่อันเอาเริ่มพร้อมกันแล้วหยุดพร้อมกันแล้วกัน
หนึ่ง หนึ่ง
ไม่เอาเธอจะโกงฉันหรือเปล่า
อ่ะแล้วสองมันห้าเขาเป็นบูคนไปกดเลยนะวันนี้เขาดูทุกคนอยู่มันเป็นบู
หนึ่ง สองสาม พี่จุ๋มหนูแข่งกดใจอยู่
ถ้ามันยอด
พี่พีบอกหยุดเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันเนาะ
ถ้ามันไม่ลงบล็อกใหญ่
หนึ่งนาที
เอาสักอันเออรอนะ
อ๋อ
ว่าเราเธอจะได้เท่าไหร่
คุ้ม ว่าบล็อกหนึ่งมันหมื่นสี่ ถ้าเกิดตอนเนี้ยแต่ว่ามันก็ลงแล้ว
ไม่แล้วเธอห้ามพิมพ์เป็นตัวเลขนะเธอต้องพิมพ์เป็นภาษาเขียน โอเคปะ
หรือว่าเน้น total
ได้
พี่พีขาเป็นเหน็บยังเขาบอก
เนาะ
ใกล้แล้วขยับขา
มังกรทองไม่ทันอยู่แล้วค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวเอาเฉพาะโปร สี่พันห้าร้อย ก่อน คุณแม่
ระวังคอเสื้อมันหลวม
โอเคหยุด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 
โปรสามลังโปรสามลัง
ฉันได้หนึ่งแปดห้า
โปรสามลังแซดขับพร้อมยังครับ
ค่ะ เอ๊ะเมื่อกี้เราบอกจะดอกไม้คิมมอนนะพี่พีท
อันนี้ ดอกไม้คิมมอนเราไปแล้วไม่ใช่หรอ
ยัง
เราไม่คิมมอนไปยัง
อ้าว
ไปแล้วค่ะ โอ้ห้าพัน
ดอกไม้คิมมอนเรายังไม่ได้เริ่มแจกเลย
โอ้นั้น
แจกยังคะทุกคน
คนดอกไม้คิมมอนไป
ดอกไม้คิมมอนแจกยังเหมือนจะยัง
เธอได้สองร้อยสามสิบสาม
ยัง
ยังเห็นไหมเรา
เอ้า
มีแต่ Cry Baby ออกไปแล้วก็มี
เรา ใช่เราค้างนานมาก
จะบ้า
แต่คิมมอนยัง
โอเคโอเคคิมมอนก่อนคิมมอนเดี๋ยวเปิดเลย
อะ
เราค้างที่เป็ดอ่ะพี่พีทย้ำอีกหนึ่งรอบว่าใครมีสิทธิ์ได้หนึ่งแปดแปดบาท
คนที่มีสิทธิ์ได้กดตัวนี้แปดสิบแปดบาทคือคนที่ซื้อน้ำหนึ่งลิตรสามลังนะครับ
อืม
ที่จะได้ ศูนย์จุดห้า ไปอีกหนึ่งลัง
E
กดยังไงกันอ่ะ
E S ใช่
เพิ่งซึ่งมีผู้เข้าร่วมแค่แบบไม่ถึงยี่สิบคนนะคะที่กดสามลังแล้วได้สี่ลังนะ ดังนั้นใครที่ไม่ได้เข้าร่วม ไม่ได้ซื้อนะทุกคนไม่ต้องกดนะ
สามหนึ่งสอง
แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้าใครซื้อน้ำหนึ่งลิตรเนาะหนึ่งลิตรตัวเอาหนึ่งลิตรหาหนึ่ง
ลดเกิน
สีอะไรอยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เธอได้เยอะเกินแล้วฉันไม่เชื่อเธอหรอก
หนึ่งลิตรนี่หนึ่งลิตร จะได้ล่มไปด้วยนะครับได้สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็ได้ตัวนี้
อือฮึ
ไปอีกหนึ่งลังซึ่งมันจะทำให้เฉลี่ยตกลังละ สองพันสองร้อย กว่าบาทเนาะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วมันก็หารเฉลี่ยมาเป็นขวดตกขวดละประมาณสี่สิบกว่าบาท
ดอกไม้ สรุปดอกไม้ไปยังคะ
ยัง
ยังใช่ไหมหนูก็ว่ายัง
คิมมอนยัง
ใช่
เดี๋ยวจะเปิดคิมมอนนะครับ
อ่ะ เอายังคะ เราเช็คยังเอาเอาเอาให้ทันก่อนทันใช่ไหมคะตอนนี้ โอเคมา
เดี๋ยวก่อน
ทุกคนอันนี้เฉพาะคนที่กดตะตะกร้าหนึ่งสามลังนะคะแล้วได้สี่ลัง
โปรห้าพัน
เก็บโค้ดค่ะเก็บโค้ด
สำหรับคนที่ซื้อห้าพันบาท
ทุกคนค่าส่งน้ำมันแพงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะไม่ว่าจะ
ไม่ว่ากดที่ไหนก็ตาม
หลังคาไหนใช่
ใช่ครับ
เขาบอกว่าเป็ดเวอร์ไปปะ
มันเหมือนพี่บุ๋มสั่งพัสดุอะ ทุกเคยกดสั่งพัสดุปะ ค่าส่ง
กล่องพัสดุไง
หนักแพงกว่าพัสดุ
ค่าใช่
แต่ก็สั่ง
ใช่
แพงกว่ากล่อง
เพราะอยากได้
แต่ก็ต้องสั่งเพราะว่าอะไรเราก็ต้องซื้อ
เพราะเราอยากได้ไง
เหมือนกันค่ะเออ
ที่สั่งเห็ดมาที่ยังนั้นเลย
อ่ะมาพี่พีท นับถอยหลังเลยค่ะ
นี่จุ่มสั่งเห็ดมาเป็นกระสอบอะ
เก
เออ
เหลือจะเชื่อ
้าแปด
ค่าส่งค่าส่งก็แพงแต่ก็สั่ง
เจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์
ไปค่ะสาว มาแล้ว ดอกไม้คิมมอนแปดสิบแปดบาทค่ะ
หมดหมดยัง
หมดยังคะ
หมดแล้วค่ะ
เป็นเป็ดได้ไหม
อ่าเดี๋ยวขอเช็คว่าถูกกติกาไหมนะคะ
แล้วกดกันเร็วมากห้าร้อยบวก
จริง แล้วคนซื้อไม่ถึงด้วยซ้ำ
ขออนุญาตหมั่นไส้เป็ดค่ะวันนี้
อ่ะเมื่อกี้ทางไอซ์แลนด์บอกแล้วว่าจะให้พวงกุญแจ Power Puff อีก แต่เนี่ยก็คือซื้อตะกร้าไหนก็ได้พี่บุ๋มพูดเลย ให้อีก
ซื้ออย่างนี้เดี๋ยวตัวที่จะขึ้นต่อไปคือตัวนี้
ปัดให้ดูหน่อย กดยอดให้ได้อีกหน่อยนึงหน่อย
เดี๋ยวก็คือใครมีของในตะกร้าที่จ่ายเงินแล้ว
ห้า
กดตัวนี้ได้เลยครับไม่ว่าตะกร้านั้นราคาเท่าไหร่ก็ตาม
ใช่
เดี๋ยวจะขึ้นตัวนี้ต่อให้
ถ้าเอาอยากลองเลยก็เจ็ดร้อยห้าสิบเอาขวดใหญ่ไป รับประทานดู
คุณ น้ำอันนี้ดีจริงๆนะ
เดี๋ยวนะแต่ว่ามันมีโปรใหญ่กว่านั้นนะเดี๋ยวทวนให้อีกทีดีกว่าครับ
โอเค
ก็คือเรามีโปรที่ถ้าใครซื้อทั้งหมดเนี่ยสิบ
อ้าว